Good afternoon, my beloved students.
Hi.
Hi. เช็คเสียงหน่อย เสียงคุณครูชัดเจนดีไหมคะ นักเรียนได้ยินชัดนะ
ค่ะ ชัดค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ โอเค Boss, I miss you so much. อายาย่าเปิดกล้องแล้ว นบด้วยนบมาเร็วเปิดกล้อง
ทำไมอ่ะครูเบื่อขี้หน้าพวกเราเหรอ
ไม่รู้ว่าเปิดคนเดิมเดิมครูเบื่อหรือเปล่า
ไม่ได้เบื่อไม่ได้เบื่อ เปิดกล้องดีแล้วค่ะ
แต่ข้าพูดเป็นครั้งที่สองแล้ว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วใครเปิดกล้อง
ครูจะได้เห็นว่าเรากินอะไรอยู่ครูจะได้มากินด้วย
อ่ะพร้อมเนาะคุณครูเริ่มแชร์หน้าจอเรียนกันเลยแล้วกันนะคะ ตรงเวลา No, no, no. Sorry. Okay, let's talk about our topic today. Just review unit 2.
Yeah.
Yeah, yippee. เมื่อกี้คุณครูบอกว่าเราจะมารีวิว unit ที่ 2 กันค่ะ ทบทวนบทที่ 2 ทบทวนบทที่ 2 แปลว่าใกล้จะจบบท 2 แล้วนั่นเอง แล้วก็มีการรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราเรียนอะไรไปบ้างเนาะ Okay. Now please open your class book to page 23. อ่ะคุณครูเปิดซาวไม่ได้ค่ะ Just a moment, please. นักเรียนเปิดหนังสือไว้ก่อนเลยแล้วกันนะคะ หน้า 23 ระหว่างรอเพื่อนไปด้วยเนาะ เบาๆเบาๆทบทวนแล้วเบาๆเรียนเบาๆไม่เครียดนะ One, two, three, let's go.
We've put on our costumes, we're ready for a play. We learned all the words now, so we know what to say. It's showtime, it's showtime, the stage lights are so bright. It's showtime, it's showtime, let's all be stars tonight.
We put on our makeup, we all look really cool. We're out on the stage now in front of all the school. It's showtime,
เสร็จแล้ว
show. The stage lights are so bright.
เสร็จแล้ว
It's showtime, it's showtime, let's all be stars tonight.
อ๋อเพลงนี้น่ารักมากเลยนะคะ นานๆทีนานๆทีหนังสือเล่มนี้จะมีเพลงที่
เสร็จแล้วค่ะ
น่ารักขนาดนี้นะคะนักเรียน เสร็จแล้ว Have you finished?
เพลง โปรดของหนูกับไบค์เขาก็คือเพลงร็อกเหมือนเดิม
โอเค
อ๋อตามปอเสียเหรอ
เหมือนกัน
มันล็อก
กลับมาสู่หน้าของเรานะคะ
เพชรเรียน
ของใครที่สะดุดก็ไม่เป็นไรลูก อันนี้ไม่ได้เอาคะแนนไม่ได้ซีเรียส
เปล่าเราชอบเพลงร็อกอย่าง
ฟังแล้วผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ มาเฉลยไปพร้อมๆกันเลย อ่ะ it's show time เวลาที่เป็นยังไงลูก ถึงเวลาแสดงแล้วนะคะ เวลาของการแสดงนั่นเองค่ะ ท่านนักเรียนเห็นภาพเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเด็กๆนั่งเรียงอยู่หน้าเวทีบอสบอกว่า I have finished บอสเสร็จแล้วนะคะ คนอื่นฟังทันไหมลูกฟังทันไหมอโนมา
โอ้ตอนแรกอ่ะมันยังฟังดีๆแล้วจากนั้นอ่ะไม่นานใช่ไหมแล้วมันก็เริ่มสะดุด
ทันครับผม
โอเคน่าเป็นปัญหาของอินเทอร์เน็ตเนาะ
และ
โอเค ไม่เป็นไร งั้นเฉลยเลยนะคะ
แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ฟัง
คุณหนูเอามาแนบหูเลยได้ยินชัดเจน
ออกอยู่นิดนึง
โอเค อ่ะ โอเค ทุกคนปิดไมค์ค่ะ
เราใส่หูฟัง
ปิดไมค์นะ เดี๋ยวค่อยเรียก It's show time เวลาของการแสดง บรรทัดแรกของเนื้อเพลงนี้คือ we put on our costumes พวกเรา สวมใส่เครื่องแต่งกายของพวกเราค่ะ เป็น tense อะไรเอ่ย สอนเรื่อง tense ไปในตัวนะ ทบทวนไปด้วย present อะไร present perfect tense นั่นเองค่ะ มีประธานเป็น we แล้ว have อยู่ไหนคะ have อยู่นี่ have อยู่นี่ ประธานเป็นพหูพจน์ใช้ have แล้วก็ verb ช่องที่ 3 คือ put เขียนเหมือนเดิม คำนี้เขียนเหมือนเดิมค่ะ เลือก put on our costume พวกเราเนี่ยสวมใส่เครื่องแต่งกาย จากนั้นเนื้อเพลงไปตรงไหนต่อคะ ไปดู เฉลย sorry แป๊บนึงคุณครูกดเฉลยไม่ได้ เฉลยบรรทัดที่2ค่ะ We ready for our play เหมือนคุณครูไหม นักเรียนได้ยินเหมือนคุณครูไหมคะ เหมือนกันไหม
ได้ยินค่ะอุ้ย
เนื้อเพลงที่2
ได้ยินครับ
เมื่อพวกเราแต่งกายแล้วทีนี้พวกเราพร้อมสำหรับ
ไม่ครู อันแรกอะ
พร้อมสำหรับการแสดง
ครู
ไม่ใช่พร้อมสำหรับการเล่น play play ตรงนี้แปลว่า
อัน แรกอะเห็นตั้งแต่ตอนที่ครูเปิด ก็เลยถูก
ปิดไมค์เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ play ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าเล่น แปลว่าละครนะคะ พวกเราเนี่ยพร้อมสำหรับการแสดงละครแล้ว ต่อไปบรรทัดที่3ค่ะ เฉลย ใครผิดแก้ได้นะคะ บรรทัดที่3ค่ะ เนื้อเพลงท่อนที่3คือบรรทัดนี้ค่ะ We've learned all our words now. พวกเราเนี่ยเรียนบทของพวกเราหมดเลยนะคะ ท่องบททั้งหมดของพวกเรานะคะ ได้ไหมแล้วก็สุดท้ายก็เหลือบรรทัดเดียวค่ะ So we know what to say. ดังนั้นพวกเราก็เลยรู้ว่าต้องพูดอะไรบ้างนะคะ ที่ออกมาแสดงเนี่ยรู้แล้วว่าต้องพูดอะไรบ้าง เพราะว่าท่องบทเรียบร้อยแล้ว ต่อไปท่อนนี้ค่ะ ท่อนนี้ค่ะหนึ่งคุณครูเฉลยก่อนแล้วกันเนาะ It's show time. It's show time. อ๋อเวลาถึงเวลาแสดงแล้วถึงเวลาแสดงแล้วต่อไปเนื้อเพลงท่อนที่สองใครอยากเฉลยกด mini heart ค่ะ ส่ง mini heart มานะคะ ทันไหมใครขึ้นเป็นคนแรกไหมคนนั้นค่ะ ปิงปิงอีกแล้วนะคะ ปิงปิงขึ้นเป็นคนแรกอีกแล้วอ่ะปิงปิงเปิดไมค์แล้วก็เฉลยได้เลยค่ะ
ประโยคที่เขาพูดว่า Let's all be star tonight ค่ะ
Let's all be stars tonight. ปิงปิงเฉลยว่าบรรทัดนี้ค่ะ บรรทัดนี้นะ ใครฟังบ้างฟังออกบ้างนี่ปิงปิงว่าบรรทัดนี้ค่ะ เป็นเนื้อเพลงท่อนที่สองอ่ะมาดูเฉลยค่ะ เพชรก็ส่ง mini heart ใหญ่เลยนะคะ ใจเย็นๆโอ้ยไม่ใช่นะคะ พลาดไปนิดเดียวนะคะ ปิงปิงบรรทัดที่สองของเนื้อเพลงนี้คือ The stage lights are so bright. ไฟที่เวทีเนี่ยมันส่องสว่างมากเลยนะคะ อันนี้คือท่อนที่สองไม่เป็นไรนะคะ ปิงปิงอ่ะต่อไปใครอยากเฉลยต่อให้ส่งหน้าร้องไห้ค่ะ ภูค่ะ ภูส่งมาเป็นคนแรกนะคะ ภูได้ข้อนี้ไปค่ะ
หนูงงว่าหน้าร้องไห้อันไหนอะครู
อันไหนก็ได้ที่มีน้ำตาค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
มันเป็นหน้าหัวเราะนะคะ
หัวเราะก็ไม่เป็นไรถ้ามีน้ำตาอ่ะคุณครูให้ ตอนนี้เป
เราจะน้ำตา
็นหน้าที่ของภูค่ะ ที่ได้เฉลยภูนาทีค่ะ
ข้อสามเป็น It's show time. It's show time ครับ
It's your time. It's your time. เฉลยคนอื่นดูนะว่าตัวเองถูกไหม ถูกต้องค่ะ ถูกต้องแล้วตามที่ครูเฉลยค่ะ แล้วถ้างั้นบรรทัดสุดท้ายครูไม่ต้องเรียกเฉลยเนาะ เพราะมันเหลือบรรทัดเดียวนะคะ Let's all be stars tonight ก็คือเนื้อเรื่องว่าไง ถึงเวลาแสดงแล้ว ไฟสาดส่องลงมาสว่างมากเลย ถึงเวลาแสดงแล้ว มาเป็นดาว ดาวในที่นี้หมายถึงอะไรลูก หมายถึงเป็นดาวบนฟ้าไหม มันเป็นเปรียบเทียบเนาะ หมายถึงแบบเป็นดารา เป็นแบบไปเฉิดฉายอยู่บนเวทีค่ำคืนนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ Let's all be stars tonight. โอเค ต่อไปค่ะ ข้อที่หนึ่งก็เฉลยมาแล้วครูเฉลยให้ อย่าส่งมามั่วครูยังไม่ได้กำหนดว่าให้ส่งอะไร ผมไม่เห็นหน้าที่คุณครูแชร์น็อตเหรอคะน็อตไม่เห็นหน้าจอที่คุณครูแชร์ขึ้นกระดานเหรอคะ ใช่ไหม เปิดไมค์บอกคุณครูสิ
แต่หนูเห็นนะคะ
มีใครยังไม่เห็นอีกบ้างนอกจากน็อต เห็นอ่ะ
น็อตกดที่
น็อตลองออกแล้วเข้าใหม่ดู
ไม่น็อตกดที่หน้าจอนะน็อตกดที่หน้าจอ มันจะให้เขียน มันจะเป็นขึ้นสัญลักษณ์เขียนให้กดเขียนแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นภาพหน้าจอให้เลย
อ่ะลองทำตามที่เพื่อนบอกดูนะ
เขียนอะไรนะ
โอเค ทุกคนขอบคุณที่ช่วยเหลือเพื่อนค่ะ ทีนี้มาต่อเรื่องของเรานะคะ ถ้าไม่สะดวกก็เดี๋ยวเพื่อนก็จะไปเรียนย้อนหลังเองนะ พร้อม ข้อที่1เฉลยแล้วคุณครูจะเฉลยเลย We've put on our makeup เมื่อกี้สวมเสื้อผ้าใช่ไหม พร้อม ข้อที่1เฉลยแล้วคุณครูจะเฉลยเลย We've put on our makeup ต่อไปท่อนต่อไป ใครอยากเฉลยให้กด เดี๋ยวคุณครูดูอีโมจิก่อนอ่านยากๆ ใครอยากเฉลยให้นักเรียนกดดอกไม้ค่ะ flower flower <laughs> ขุน ขุนค่ะ ขุน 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 ขุน
ผมเหรอ
ใช่ค่ะ ขุนเป็นคนแรกที่ขึ้นมาที่จอคุณครูนะ
We all look really cool.
We all looked really cool อันนี้คือที่ขุนได้ยินนะคะ ว่าเป็นประโยคที่สองเฉลย
ถูกอยู่แล้ว ถูก อยู่แล้ว
Are you sure? อ๋อ โอเค correct answer ถูกต้องค่ะ เนื้อเพลงท่อนที่สองก็คือ พวกเราเนี่ยดูเป็นยังไงมากเลยคะ พอแต่งหน้าแล้วเป็นยังไง เท่มากเลย เท่จริง ๆ เลยนะ really cool cool ในที่นี้นอกจากแปลว่าเย็นแล้วก็แปลว่าเท่ก็ได้นะคะ cool ต่อไป
ครูผมขอตอบ สามารถตอบได้อีกใช่ไหม
ให้เพื่อนบ้างแล้วกันนะคะ แต่ดูว่าใครเร็วสุดแล้วกัน
ไม่ได้ครูใครตอบใครส่งสติกเกอร์ก่อนคนนั้นก็ได้ก่อนสิไม่เกี่ยว
ใคร อยากเฉลยให้ส่ง celebration ให้ส่งที่เป็นฉลองอะค่ะ โอเค บอส บอสค่ะ บอสค่ะ คุณครูบอกว่า celebration
หนูส่งทุกอันนะหนูส่งมั่ว
ส่งมั่ว คุณครูบอกว่าให้ส่ง celebration คือการเฉลิมฉลองเนาะ อันที่เกี่ยวข้องกับการเฉลิมฉลองที่สุดก็คืออันนั้นนะคะที่มันเขาเรียกอะไรอะที่ดึงแล้วปั้งออกมาค่ะ
อ๋อ
โอเค บอสค่ะ
ไปกดตารางสอน
Shh, be quiet.
ตารางสอน
Boss ready?
Yes.
Okay. Let's talk. Let's talk.
We're out on
โอเค
now.
ของบอสสะดุดนิดนึงแต่คุณครูฟังออกนะคะว่าบอสพูดว่า we're all on the stage now ใช่ไหม พวกเราเนี่ย ออกมาที่เวทีตอนนี้เฉลยถูกไหม โอเค correct ถูกต้องค่ะ ตอบเหมือนบอสได้เลยนะคะทุกคน และสุดท้ายครูไม่เฉลยแล้วนะคะ ไม่ต้องเรียกแล้วเพราะเหลือข้อเดียว เฉลยแล้วก็แปลความหมายไปด้วย พวกเราเนี่ยแต่งหน้าแล้วพวกเราดูเท่จริงๆเลย เราออกมาหน้าเวทีแล้วตอนนี้ออกมาที่เวทีค่ะ นี่นี่คนเนี้ย แล้วสุดท้าย in front of all the school ก็คืออยู่ต่อหน้าใครทั้งหมดเลย คือทั้งโรงเรียนเลยเนี่ยอยู่ต่อหน้าคนทั้งโรงเรียนเลยนะคะ โอเค ได้นะ ต่อไปเราจะไปทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความรู้กันนะคะ Please get part 1 in your workbook workbook อยู่ที่ตัวเองใช่ไหมหยิบมาหยิบมา
กอบ
ถ้าเรียบร้อยก็จะสั่งให้ทำไม่เยอะนะคะวันนี้
ครูก็จะให้เล่น quizzes
โอ้ย quizzes ค่อยพรุ่งนี้ละกันนะคะ วันนี้ทบทวนจากแบบฝึกหัดก่อน เดี๋ยว quizzes จากโปรแกรมค่อยท้ายๆคาบท้ายๆเลยท้ายๆบทเลยนะคะ part ที่1คุณครูยังไม่ได้สั่งนักเรียนให้ทำใช่หรือไม่ เจอหรือยัง เจอแล้วนะคะ
ใช่
มา เดี๋ยวเราจะมาทำตรงนี้ไปพร้อมๆกัน เรียกเฉลยด้วย เดี๋ยวจะเรียกเฉลยด้วย
เขาให้ส่งสติก
โอเค เอาให้ส่งสติกเกอร์เหมือนเดิมแล้วกันเนาะ
ให้ส่งสติกเกอร์
ดูชอบเนาะ ดูแข่งกันแล้วชอบจังเลย อ่ะ complete the text
<laughs> แล้วก็ส่งไม่ทันตลอด
complete the text เขาให้นักเรียนทำ text หรือว่าข้อความนี้เนี่ย ให้เสร็จสมบูรณ์ How many words are there everyone? ให้นักเรียนทำแค่ไม่เกิน 5 นาทีพอ อ่ะ 5 นาที เสร็จได้แค่ข้อไหนก็ข้อนั้น แล้วเดี๋ยวเฉลยเป็นพร้อมๆกัน เดี๋ยวเรียกตอบด้วย โอเค ก่อนจะเรียกตอบได้นักเรียนต้องคิดแล้วก็เขียนลงไปก่อนนะ ข้อแรกๆอ่ะลองทำดูก่อน โอเค อ่ะพร้อมนะคะ หมดเวลาแล้วนักเรียนวางดินสอค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตั้งใจฟังเพื่อนที่โชคดีที่ได้เฉลยนะคะคำแรก
ตั้งใจกับสติก
stage เวทีใช่ไหม robbery robbery โจรกรรม costume เครื่องแต่งกาย audience audience ผู้ชม detective detective นักสืบ criminal criminal ใครแล้ว อาชญากรค่ะ คนที่ตำรวจต้องการจับตัวนะคะ character ตัวละครนะคะ ตัวละครในละครในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ lights lights ก็คือดวงไฟนะคะ ไฟที่อยู่ในโรงละครนะคะก็จะมีไฟส่องๆใช่ไหมใช้คำว่า lights ได้เติม s แสดงว่ามีมากกว่าหนึ่งดวงแน่นอน ข้อหนึ่งครูเฉลยแล้วก็อธิบายเลยนะคะ จนถึง full stop ตรงนี้นะคะ เพราะเขาเฉลยมาแล้ว My friends and I were in a play last week.
My character had a lot of words to say. เพื่อนของฉันนี่ค่ะ ตรงนี้นะ เพื่อนของฉันเติม s ด้วยเพื่อนหลาย ๆ คนเลยค่ะ และตัวฉันเอง ตัวละครของฉันเนี่ย มีบทพูดที่ต้องพูดเนี่ย เยอะเลย มีบทพูดที่ต้องพูดเยอะมากนะคะ เพราะว่าเขาใช้คำว่า a lot of แปลว่าเยอะ วางไว้หน้าคำนามคำนี้ค่ะ words เติม s ก็คือบทพูดนะคะก็เยอะ ต่อไปข้อที่2ใครอยากตอบให้นักเรียนส่งอีโมจิโอเค โอเค ปิงปิงอีกแล้วนะคะ ปิงปิงอ่ะให้ปิงปิงก่อน ให้ปิงปิงก่อน ไม่มีใครสู้ความเร็วของปิงปิงได้แล้วนะคะ ปิงปิง are you ready?
Yes.
Okay, let's go.
I play a very clever detective.
โอเค แค่นี้นะคะ หยุดไปแค่นี้เนาะ เดี๋ยวที่เหลือข้อ3ให้เพื่อนละกัน I play a very clever detective. ปิงปิงเขาเลือกคำไหนคะ เลือกคำว่า detective นักสืบค่ะคำนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถูกหรือไม่ ฉันเนี่ยแสดงเป็นนักสืบที่ฉลาดมากๆ สมเหตุสมผลใช่ไหมคะ เฉลย Very good, correct answer ถูกต้องค่ะ ตอบลงไปได้เลยนะคะ ใช้เป็น past simple tense ด้วยนักเรียนสังเกตดูประธานเป็น I ตามด้วย verb ช่องที่ 2 ค่ะคำว่า play เติม ed เพราะว่าแสดงเสร็จไปแล้วนั่นเอง พูดถึงสิ่งที่ทำไปแล้วค่ะ แสดงว่าแสดงละครเสร็จแล้ว จบแล้ว แสดงเป็นนักสืบที่เป็นยังไงคำว่า clever ตรงนี้แปลว่าฉลาดค่ะ เอามาขยายคำว่านักสืบอีกทีหนึ่งว่าเป็นนักสืบที่ฉลาด ฉลาดมากด้วยนะ very ก็มาขยาย clever อีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปผู้โชคดีที่ได้ตอบตรงนี้ค่ะ สั้นๆ who จนถึง full stop ค่ะ ยังคุณครูยังไม่ได้กำหนด emoji โอเค ใครอยากตอบให้นักเรียนส่ง a clock ครูอีกแล้วนะคะ คนเดิมอีกแล้วนะคะ สงสัยเพื่อนจะเปิดหน้าส่งอีโมจิรออยู่
คนเดิมซ้ำแล้วนะ
เราต้องสู้เขานะคะ คนที่จะอยากได้นะคะเราต้องเร็วกว่านี้นะคะ
ไม่ได้ค่ะพี่
โอเค
ไม่ได้ตอบเลยเนี่ย
<laughs> สงสารอ่ะผู้ one two three go.
Who Investigate a robbery?
A robbery. Who investigates a robbery? ผู้ซึ่งสืบสวน เรื่องการโจรกรรม ดูว่าได้ไหมความหมายได้เฉลย robbery. Very great, well done. ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 จนถึง full stop นะคะ ตั้งแต่ I ถึง full stop ใครอยากตอบให้นักเรียนส่งหน้า smile smile.
เดี๋ยวนะ จะเป็นคนเดิมไม่ได้นะ เอาใหม่ เอาใหม่ เป็นภูอีกแล้วนะคะภูเราเสียสละให้เพื่อนบ้างแล้วกันนะคะภูกับปิงปิงเนี่ยเสียสละให้เพื่อนก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ ใครอยากตอบให้นักเรียนกด shake hand เออคุณครูดูไม่ทันค่ะเมื่อกี้ใครเอ่ย ใครเห็นใครคนแรกเมื่อกี้
ไม่
หนู
คุณ
เห
เห็นเป็นยาย่า
็น
โอเค คุณครูดูไม่ทันเมื่อกี้เร็วมากค่ะ โอเค ยาย่าค่ะ ยาย่าให้ยาย่านะ
อ่ะ
I was very nervous before I went into the stage.
โอเค
เขาตอบว่า stage
เอ้าเพื่อนตอบแล้วเหรอคะ เพื่อนไม่ได้
ใช่ค่ะ
เพื่อนไม่ได้อ่านประโยคเหรอคะ
หนูได้ยิน อ่านแล้วค่ะ
อ๋อโอเค โอเค
ไม่ได้ยิน
I was very nervous before I went on to the stage เฉลย ถูกไหม ถูกต้อง ฉันเนี่ยเป็นยังไงมาก ฉันประหม่ามากๆเลย nervous แปลว่าประหม่าค่ะ แบบอาการแบบทำตัวไม่ถูกอะออกไปหน้าเวทีแล้วแบบประหม่าค่ะ รู้สึกประหม่าก่อนที่ฉันจะออกไปยืนที่เวที รู้สึกตื่นเต้นเนาะเราก็ตื่นเต้นต่อไป ใครอยากตอบใจเย็นๆใจเย็นค่ะลูกใจเย็น A dog ใช่ไหมอ่ะ ภูอีกแล้วคุณครูขอเสียสละให้ใบข้าวนะคะภูได้ภูอีกแล้ว เป็นใบข้าวแทนละกันนะ
ได้ครับผมได้ครับผมได้ครับ
โอเคใบข้าว คือขอให้ได้ส่งไว้ก่อนใช่ไหมอ่ะใบข้าวพร้อม
คือแบบหนูเกือบสุดชีวิตอะครู
ลูกแมว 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 ลูกแมว
ใบข้าว please louder one two three ยาวนิดนึงค่ะ ตั้งแต่ตรงนี้มานี่เลย
ค่ะ อะไรนะ When the play
Sorry, I didn't want to forget. Oh, sorry, forget ใช่ไหม I didn't want to forget my words อ่ะ ต่อของหนูเลย อ้าว ใบข้าวหายไปแล้วค่ะ ใบข้าวเราอยากพูดไม่ใช่เหรอ
ลูกแมวเหลือบตามอง
หนูรู้นะ
พอได้ตอบแล้วก็หลุด อ่ะ ตอบคำตอบมาเลยเดี๋ยวคุณครูอ่านให้ ตอบว่า
คุณหนูขอข้ออื่นได้ไหมข้อนี้ไม่มั่นใจอ่ะ
เอ้า ไม่เป็นไร ไม่มั่นใจก็ไม่เป็นไรตอบมา
ข้อนี้เหมือนกันเลยเราก็ไม่มั่นใจ
หนูไม่มั่นใจข้อนี้อ่ะ
เรามั่นใจข้อนี้
อาจจะตัดสินแล้วนะคะจะตัดสินแล้วนะ
ไม่มั่นใจแต่ว่าก็ต้องมั่นใจ
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้อ่ะอ่ะดีอะไรนั่นแหละอะไรดีเอเออาดีอะไรอ่านไม่ออก
โอเค Audience
อ่ะเดียน
Audience เหรอ
ออเดียน
ไม่รู้อ่ะ
โอเค เฉลย
เฮ้ย
ตอบ
เพื่อนตอบ
ไม่ใช่
เหมือนเราเลยแบ็คข้าว
อ่ะ
ไม่ไอ audience audience
ตอบเหมือนเรา
หนูไม่แน่ใจอ่ะ
Stop talking one
อาเจียน
two three เพื่อนตอบคำว่า audience ที่แปลว่าผู้ชมค่ะ คือคำนี้ audience เฉลย Correct ถูกแล้ว ไม่มั่นใจก็ลองดูก่อนนะคะ ฉันเนี่ยไม่ต้องการที่จะลืมบทพูดของฉัน When the play started, I looked out and saw my mom and dad in the audience. ตอนที่ฉันเริ่มแสดงละครนะ ฉันเนี่ยมองออกไปที่ผู้ชมนะคะ มองหาแม่แล้วก็พ่อของฉัน มองเข้าไปที่ฝูงคนที่เข้ามาชมนะคะ ต่อไปใกล้หมดเวลาหรือยัง ใกล้แล้วนะคะ เหลืออีก 10 นาที โอเค ข้อที่ 6 สงสารไหนมีใครส่งสติกเกอร์รัวมากเลยอะค่ะ โอเค คุณครูขอเลือกเองแล้วกันนะ ที่เหลือคุณครูขอเลือกจากเลขที่ในรายชื่อเลยนะคะ เป็นห้องหนึ่งนะ ข้อ 6 เป็นห้องหนึ่ง <coughs> ภาวินีค่ะ กอย่าใช่ไหม ภาวินีอยู่ไหมคะ เอาวันนี้กอย่าไม่เข้าเรียนเหรอคะ โอเค ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นให้เพชรก็ได้ค่ะ เพชรยกมือบ่อยมาก อ่ะ เพชรมาข้อ 6 ค่ะ
Yay! I love
Yes.
wearing my costume.
I love wearing my costume. เฉลย ใช่ไหม ถูกต้องค่ะ ถูกต้องแล้วทุกคน ฉันเนี่ยรักชุดที่ฉันกำลังสวมใส่อยู่นะคะ But it was very hot because the dot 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 แต่ว่ามันร้อน มันร้อนมากเลยแหละ เพราะจุดจุดจุดมีคนที่ยังไม่ได้ตอบใช่ไหมคะ น้ำอะไรเอ่ย น้ำพริก มีสองน้ำใช่ไหมห้องหนึ่ง อ่ะน้ำพริกละกัน น้ำพริก ข้อ 7ค่ะ
คะ
เดี๋ยวจะได้พักแล้ว
But it was very hot because the ครูอันนี้ไม่แน่ใจนะ
ค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตอบมาเลย
Lights on the stage were very bright.
เฉลย Well done ถูกแล้ว ทำไมมีคนไม่มั่นใจกันเยอะจังเลย But it was very hot because the lights on the stage were very bright. Were นะคำนี้อ่านว่า were นะ were very bright แต่ว่ามันร้อนมากๆเลย เพราะว่าไฟที่อยู่บนเวทีอ่ะ มันสว่างมากเลยนะคะ ไฟพวกนั้นมันจะร้อนด้วยนะ ต่อไป8สุดท้ายแล้วนะคะ ขอเป็นเลขที่สุดท้ายห้อง2ได้ไหม อันวาอยู่ใช่ไหม อันวาค่ะ
ไอ้ย่า
<laughs> ทุกคนมาให้กำลังใจเพื่อน นานๆคุณครูจะเรียกอันวาต่อค่ะ อันวา พร้อม
อันวาอยู่ในห้องเหรอ
ยังอยู่ เมื่อกี้อยู่
ครูไม่ใช่นานๆหรอกไม่เคยพูดเลย
ตอนนี้อยู่ไหม ใบข้าวอย่าพูดความจริง
อันว่าอยู่
อันวาหนูไม่สะดวกใช่ไหม
เอออันวาพูดประมาณสองสามครั้งเอง
อ่ะโอเค คนอื่นปิดไมค์ค่ะ
ตอบนั่น
คนอื่นปิดไมค์คุณครูรู้แล้วว่าจะให้ใครพูดแม็กซ์ค่ะ โอเคแม็กซ์เปิดไมค์ตอบข้อ8ได้เลยค่ะ มันเหลือคำเดียวแล้วลูกแม็กซี่
Animal.
เฉลยเพื่อนตอบว่า criminal criminal คุณครูจะอ่านให้เองละกันเนาะ เนื่องจากมันยาวมากเลย ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเฉลยตรงนี้เสร็จคุณครูให้พักเลย ตั้งใจฟัง ปิดไมค์ให้เรียบร้อย I didn't forget my words. And when my character arrested the criminal and gave him to the police at the end of the play, the audience clapped. It was great. I hope I can be in a play again soon. จบ มีคำถามไหม Any questions? จำได้ไหมสรุป
Don't have.
คำ
หนูถูกทุกข้อแต่พอหนูจะยกมือคือบางข้อหนูไม่แน่ใจอ่ะ
ได้ค่ะ นะไม่เป็นไร โอเค ถ้าอย่างนั้นจบคาบนี้แค่ตรง part ที่1นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทบทวน unit ที่2กันอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายแล้ว stage เวที robbery โจรกรรม costume เครื่องแต่งกาย audience ผู้ชม detective นักสืบ criminal อาชญากร character ตัวละคร แล้วก็ lights แสงไฟนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ Thank you for your attention. Bye.
ครูขา
สวัสดีค่ะ
บา
ทำไมเร็วจัง